พี่คะอันนี้ต้องรีวิวเท่านั้นอร่อยจังเลย กรอบสมคำล่ำลือ อันนี้แปลกอะแซ่บมาก เผ็ดมาก สวัสดีค่ะ ต้อนรับเข้าสู่ช่องส้มมารีนะคะ และแล้วคลิป Ep สอง ของการลองชิมของกินดังจาก TikTok ก็มาแล้วจ้า จัดเต็มไปเลยนะคะ สิบสี่ อย่างก็ต้องเท้าความนิดนึงนะคะ ว่าตอนคลิปที่แล้วที่เราทำไปนะคะ กระแสตอบรับคือดีมากๆ ดีใจมากๆนะคะ ที่ได้อ่านคอมเมนต์แล้วก็หลายๆคนแนะนำว่าเฮ้ยพี่อันนั้นอันนี้พี่ต้องลอง อันนี้พลาดไม่ได้ คือหลายๆ อย่างเราก็เก็บเกี่ยวจากตรงคอมเมนต์ตรงนั้นนะคะ แล้วก็เอามาสั่งเพิ่มเพื่อมารีวิวในวันนี้อย่างที่ได้บอกไปตั้งแต่คลิปที่แล้วนะคะ ว่าทุกๆการรีวิวเนี่ยมันก็จะขึ้นอยู่กับลิ้นของส้มนั่นเองนะคะ หรือว่ารสนิยมส่วนตัวของส้มนะว่าเราชอบกินอะไรแต่ละคนก็จะชอบกินรสชาติไม่เหมือนกัน อร่อยส้มอาจจะไม่อร่อยคุณ หรืออร่อยคุณอาจจะไม่อร่อยส้มก็ได้ เดี๋ยวเราจะมาเริ่มนะคะ กับอย่างแรกก่อนค่ะ อันแรกที่เราจะมารีวิวกันนะคะ สิ่งนี้ก็คือน้ำพริกนางงาม น้องนางก็คือน้ำพริกปลาสลิดนะคะ ตรานางงาม แล้วก็เราสั่งแบบเผ็ดน้อยมา ราคาอยู่ที่ สามร้อยยี่สิบเก้า บาท แม้กระทั่งเผ็ดน้อยเนี่ยเราก็รู้สึกยังไม่ค่อยไว้ใจ เตรียมข้าวมาแล้วเรียบร้อยนะคะ ส่วนผสมคือปลาสลิด หกสิบห้าเปอร์เซ็นต์ พริกแกง สิบห้าเปอร์เซ็นต์ เครื่องปรุง สิบห้าเปอร์เซ็นต์ และน้ำตาล ห้าเปอร์เซ็นต์ ขนาดใหญ่อยู่นะ สองร้อยแปดสิบ กรัม แกะจ้า ว้าว หอมแล้วเธอ อุ้ยหอมมากเลยอะมาค่ะ ราดมันลงไปจะอีกินกับข้าวเลยจ้ะ อร่อยจังเลย มันแซ่บ มันหอม เราว่ามันน่าจะหอมแบบความเครื่องปรุงเขาอะมันมีความนัว แต่ขอกระซิบหน่อยว่าเผ็ดน้อยยังเผ็ดนะคะ คือส่วนตัวเป็นคนแบบกินเผ็ดได้ไม่มาก อืมถามว่าถึงเครื่องไหมเราว่าถึงว่ะกลิ่นชัดมากเลยเด่นที่สุดเลยนะคือเผ็ดก่อน มันจะมีความแบบหวานๆด้วยนิดนึงอะแล้วก็มีแบบกลิ่นของเครื่องปรุงที่มันแบบเออมันมีความนัวนะ อร่อย มันก็ปลากรอบมากโอ้คนไปคนมาเธอ ใหญ่เบ้อเร่อมีชิ้นใหญ่เบ้อเร่อด้วยอะลองชิมสิ ความกรอบนี้อืมอร่อยนัวมาก การให้คะแนนเต็มสิบให้เก้าเพราะว่าคำว่าเผ็ดน้อยยังแอบเผ็ดมากสำหรับลูกครึ่งฝรั่งอย่างดิฉัน ถามว่าอร่อยไหม อร่อย อันต่อไปเลยจ้า เมนูต่อไปค่ะ เราจะมาลองกินน้ำพริกไข่ปูคุณจ๊ะ หนึ่ง ร้อยเก้าสิบห้า ไข่ปูแน่นๆอยู่ข้างในนี้แล้วก็มีมีเขียนเปิดตรงนี้ด้วยนะ โอ๊ยเปิดให้เห็นไข่ปูด้วยนี่เป็นกิมมิคข้างๆเขามีเขียนด้วยนะคะว่ากินกับอะไรได้บ้างเช่นกินกับขนมกรอบสลัดผักข้าวสวยร้อนๆส่วนตัวเป็นคน love ไข่ปูมากก็มาลองดูว่าพอมันเป็นน้ำพริกไข่ปูแล้วมันจะเป็นยังไง อืมเอาแค่กลิ่นนะยังไม่ได้กลิ่นไข่ปูค่ะดมๆแล้วคล้ายๆอารมณ์คล้ายๆน้ำพริกหนุ่ม texture เป็นจังซีเดอร์ ว้าว มาลองดูนะคะกินกับข้าวนะจ๊ะ ไม่เผ็ดนะอันนี้คือรสชาติมันคือน้ำพริกแต่ว่า texture มันคือไข่ปูแต่รสชาติไข่ปูสำหรับเรายังไม่ออกขนาดนั้นแต่ว่าความกรุบกรอบของไข่ปูอ่ะคือกินแล้วรู้เลยว่าฉันเคี้ยวไข่ปูอยู่ อืมรสชาติจะมีความเปรี้ยวหวานและมันมันที่ไข่ปูก็ถือว่ากินเพลินนะอันเนี้ย อืมอันนี้จะมีไข่ปู ห้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ พริก สิบสองเปอร์เซ็นต์ น้ำมะนาวสด สิบเปอร์เซ็นต์ น้ำตาลโตนด สิบเปอร์เซ็นต์ กระเทียม แปดเปอร์เซ็นต์ น้ำมะขาม สองเปอร์เซ็นต์ น้ำเปล่าโซเดียม สองเปอร์เซ็นต์ นะคะแล้วก็มีผงชูรสด้วยเฮ้ยพอดมอีกรอบนึงได้กลิ่นปูแล้ววะรอบแรกยังไม่ได้กลิ่นปูตอนนี้ได้กลิ่นปูละนี่ก็คือการลองกินกับข้าวนะคะซึ่งอร่อยดีขออนุญาตให้สักเก้าเช่นกันค่ะถ้ามันมีความเค็มเพิ่มมานิดนึงฉันว่ามันจะสิบสำหรับฉันเออแต่ถามว่าอร่อยไหมอร่อยค่ะ เมนูต่อไปค่ะมาที่เมนูส้มตำกันบ้างส้มตำยายเพลิงจากจังหวัดอำนาจเจริญต้องบอกก่อนเลยนะคะว่าการที่เราเปิดกล่องมาแล้วตกใจอุ้ยตายแล้วอันนี้คือส้มตำเหรอทำไมเป็นส้มตำที่เราแบบไม่เคยเห็นหน้าตาแบบนี้มาก่อนเลยหน้าตาแบบไหนหน้าตาแบบนี้ค่ะนี่นี่คือมะละกอหลายคนเห็นอาจจะแบบพี่คะนี่มะเขือหรือเปล่าเจ้าของร้านเนี่ยเขาได้บอกมาว่าคือเขาว่าทำแบบเส้นมะละกอแบบเส้นส้มตำทั่วไปไม่เป็นเขาก็เลยใช้วิธีในการหั่นเป็นชิ้นใหญ่ๆแบบนี้แล้วก็เอามาทำเป็นส้มตำนั่นเองนะคะรีวิวใน TikTok เนี่ยหลายๆคนน่ะบอกกันมาว่าหวานหวานเราก็เลยจะมาลองกินกันดูว่ามันหวานหวานจริงหรือไม่แอบบอกก่อนว่าส่วนตัวเป็นคนที่ไม่ได้ชอบให้อาหารคาวมีรสชาติหวานลองดูนะคะ อันนี้แปลกอ่ะโหเผ็ดมากเลยแม่ขอน้ำเลยกรอบไหมหรอเราว่ามันนานแล้วมันเลยไม่กรอบคือจริงๆแล้วคนที่ได้รีวิวเจ้าส้มตำร้านนี้ไปเนี่ยเขาก็บอกว่าจริงๆการหั่นแบบเนี้ยข้อดีของมันคือจะมีความกรอบมากกว่าแบบเส้นส้มตำบางๆปกตินะคะแต่ว่าพอเราลองกินอ่ะมันไม่กรอบแต่อันเนี้ยไม่น่าใช่ความผิดร้านอาจจะเป็นเพราะว่าเราสั่งมาสักพักหนึ่งแล้วนะคะมันเลยอาจจะยมได้นะคะเหมือนส้มตำที่มันเซ็งได้เป็นเรื่องปกตินะคะแต่ว่าจริงๆอันเนี้ยก่อนมารีวิวก็คือเราแช่ก็คือพยายามแช่ตู้เย็นแล้วนะคะแต่ว่าเราว่าน้ำส้มตำอ่ะมันซึมเข้าไปแบบถึงเครื่องข้างในแต่รสชาติคือแซ่บมากเผ็ดมาก ขอลองชิมอีกคำหนึ่ง ใครชอบแซ่บๆนะคะไม่เน้นแบบไม่ไม่เน้นเปรี้ยวอะไรเงี้ยน่าจะชอบอันนี้นะคะส่วนคะแนนส้มมารีส่วนตัวนะคะขออนุญาตให้สักเจ็ดละกันค่ะเพราะว่าน้องนั่งเผ็ดมากเลยอีกส่วนหนึ่งที่แบบอาจจะให้คะแนนน้อยไม่ได้เกี่ยวกับร้านอาจจะเกี่ยวกับว่าซื้อมาแล้วมันยมด้วยความที่ร้านเนี้ยเขาอยู่ต่างจังหวัดนะคะเราก็เลยไม่สามารถที่จะสั่งเหมือนอารมณ์แบบ Grab Line Man ที่แบบสั่งปุ๊บครึ่งชั่วโมงมาส่งแล้วได้กินสดๆเลยไม่ได้เป็นอย่างนั้นเพราะว่าอันนี้คือจะต้องเหมือนส่งไปรษณีย์มาเพราะฉะนั้นเนี่ยมันก็จะผ่านเวลาไปนะคะอาจจะไม่ได้ถูกใจเรานักก็คือถ้าใครชอบของแซ่บแนะนำร้านนี้ค่ะที่เขาบอกกันว่าหวานหวานดิฉันว่าไม่หวานค่ะอันนี้ไปต่อ อย่างต่อไปเป็นสิ่งที่คนคอมเมนต์มาแบบเยอะมากๆนะคะในกล่องคอมเมนต์ว่ามีไก่ฉีกต้องเข้าแล้วค่ะคือคราวที่แล้วที่เราไม่ได้สั่งเนี่ยมันเป็นเพราะว่าเขาเปิดเป็นรอบแล้วมันไม่ทันรอบเรานะคะก็เลยต้องตัดออกไปแต่ว่าครั้งนี้เราสั่งทันนะจ๊ะ มีไก่ฉีกเอมิลี่นะคะของคุณเพชรนะคะน้องคุณแพรวัฒนิกาเราก็จะมาลองกินดูอันนี้เขาก็บอกว่าเป็นสูตรคุณย่าด้วยนะคะหนึ่งร้อยยี่สิบห้าบาท packaging ให้ความรู้สึกอะไรเหมือนอยู่อเมริกา Let's get some Chinese take away take away ก็จะได้แบบเป็นกล่องแบบนี้อ่ะอุ๊ย ทาดา หอมลองชิมแบบยังไม่ใส่น้องนางน้ำพริกกากใดๆนะคะอย่างรสชาติ origi ของเขามันเป็นอย่างไรอุ้ยให้เยอะอยู่นะเนี่ย อ่ะ อืม อืม มีการปรุงรสมาแล้วนะเค็มๆนัวๆหวานนิดๆประมาณนี้ได้สองรสนี้มีกลิ่นของพวกหอมเจียวกระเทียมเจียวอะไรอย่างเงี้ยไก่นุ่มนะคะอันนี้ อืม ไก่ก็อร่อยได้กลิ่นผักเขียวเลยอะอารมณ์แบบพาสเล่ต่อไปเราจะมาลองชิมด้วยกันใส่น้องคนนี้เข้าไปนะคะน้ำพริกกากหมูนะคะใส่เข้าไปจริงๆแล้วเขามีรสชาติอยู่แล้วซึ่งก็ถือว่าอร่อยแล้วนะแต่ว่าเราจะมาลองเพิ่มความแซ่บดูนะคะเราจะมาลองชิมกันดู อืมกรอบมากโอ้ my โอ้ my god อร่อยมากเธออร่อยความเผ็ดกำลังดีความกรอบมีอยู่มากมายพอผสมกับความนัวของที่เขาปรุงมาอยู่แล้วอันแรกอะอร่อย อืมถ้าจะติติอย่างเดียวนะน้อยไปค่ะ <laughs> อันนี้ขออนุญาตให้คะแนนเต็มสิบขออนุญาตให้สิบห้านะคะเข้าใจแล้วว่าทำไมทุกคนถึงบอกว่าเอมิลี่ต้องมาค่ะเอมิลี่ต้องมาค่ะมันอร่อยจริงว่ะเธอมันเพลินมากเลยอ่ะ อืมเพิ่มเมนูนะคะคุณย่ามีสูตรอะไรอีกคะทำขายค่ะคุณย่าทำอาหารอร่อยค่ะ อืมไม่หยุดแล้วอุ้ยอร่อยมากเลยค่ะขอคารวะค่ะไปต่อค่ะเดี๋ยวจะไม่ได้กินอันอื่น เมนูต่อไปของเรานะคะนั่นก็คือจ้อปูไส้ทะลักจ้าสำหรับร้านนี้นะคะเขาก็บอกว่าเนื้อปูเนี่ยแบบเน้นๆขายกันอยู่ที่ราคาสองร้อยสี่สิบบาทต่อเส้นนะคะเส้นหนึ่งก็จะมีห้าลูกแบบที่เห็นกันอยู่ตอนนี้นะจ๊ะไส้ทะลักคืออะไรขอดูหน่อยโอ้ว้าวโอ้ยอุ้ยปูอืมปูแบบเน้นๆแต่แต่เจ้าโหไม่มีตรงไหนที่ไม่ปูค่ะปูค่ะปูหมดเลยค่ะปูแบบปูจริงลองชิมดูราดน้ำจิ้มลงไป ฟืบ หืมกรอบนอกนุ่มในหอมความเป็นของทอดหอมเต้าหู้ที่ห่อข้างนอกหอมปูและหอมพริกไทยค่ะดีมากเลยอ่ะเธอ หืมอันนี้คือซื้อมาเราจะต้องทำการทอดเองนะคะทุกคน หืมกรอบนอกนุ่มในคำว่าไส้ทะลักก็คือมันแน่นไปด้วยปูจริงๆขออนุญาตให้คะแนนอยู่ที่สิบเต็มสิบไม่หักอันนี้สั่งได้เฉพาะผ่านไลน์เท่านั้นถูกไหมคะ
ใช่
ใครอยากลองไปตามค่ะ และอีกหนึ่งเมนูที่หลายๆคนก็คือบอกกันมาในคอมเมนต์ว่าพี่คะอันนี้ต้องรีวิวเท่านั้นนะคะนั่นก็คือแรปของร้านโอ้กะจู๋อันนี้โชคดีมากเพราะว่าให้น้องไปซื้ออันนี้คืออันสุดท้ายของวันนี้ค่ะสิ่งที่เราได้อาจจะเลือกอะไรไม่ได้มากนะอันนี้นะคะก็คือมีราคาอยู่ที่หนึ่งร้อยสิบบาทสิ่งที่เราสั่งมาแผ่นแป้งเป็นแป้งแครอทผักสลัดรวมสิบสองชนิดมีไส้เห็ดย่างฟักทองพาสต้าบีทรูทดอง homemade สาหร่ายแล้วน้ำสลัดเป็น Thousand Island นั่นเองนี่ก็จะเป็นการเปิดประสบการณ์ครั้งแรกด้วยเหมือนกันนะฮะว้าวว้าว so เขาห่อมาแบบเบอริโต้คล้ายๆอาหารเม็กซิกันชนิดหนึ่งจริงๆแล้วแป้งเขามี original อันนี้ที่เราได้มามันอันสุดท้ายแล้วนะใหญ่มากแม่ร้อยสิบบาทคือกูบอกเลยอันเนี้ยกินแล้วอิ่มว้าว โอ้ว้าว look at the ผักผัก very much เยอะมากเลยนะคะใหญ่กว่าหน้าฉันอีกอ่ะ ฉันได้รสชาติความ healthy ความรู้สึกเหมือนกำลังกินเป็นแบบสลัดที่อยู่ใน wrap อีกทีหนึ่งอะมันมี texture ให้เราได้เคี้ยว ซึ่งสิ่งนั้นก็คือมักกะโรนีหรือว่าเส้นพาสต้านั่นเองนะคะ นี่ไงเส้นพาสต้าก็จะเป็นมักกะโรนีแบบนี้ กินแล้วทำให้เรารู้สึกว่าร่างกายเราดูสดชื่นมากขึ้นด้วยผักด้วยอะไรใดๆ หืมแต่ฉันชอบเนื้อแป้งเขานะ เนื้อแป้งเขาดีด้วยนี่ก็ซอส Thousand Island ก็เป็นเหมือนซอสน้ำสลัดที่เราชอบอยู่แล้ว อืมอืมเห็ดอร่อยมาก เนื้อเห็ดของเขาคือมีความหนึบหนับเคี้ยวสนุก พาสต้าต้มมาแบบกำลังดี al dente ผักสดมาก แป้งก็คือดีมาก อร่อยมาก เต็มสิบให้สิบไม่หักอย่างที่บอกค่ะ อร่อยมาก ถูกใจสุดๆเลย รีวิวอันต่อไปน้องก็คือก๋วยเตี๋ยวเรือเลอรสสึโดยปกติก็คือเขามีร้านอยู่แล้ว เสร็จแล้วเนี่ยเขาก็ทำเป็น packaging แบบนี้เพื่อที่แบบจะได้ซื้อกลับมาทำที่บ้านได้ ราคาอยู่ที่ สามสิบห้า บาทต่อห่อนะจ๊ะ และนี่ก็คือทำแล้วนะคะ แต่ว่ายังไม่ได้โรยกระเทียมเจียว พร้อมแล้ว อันนี้คือเนื้อสัตว์ต้องเติมเองนะจ๊ะ เตี๋ยวเนื้อก็เติมเนื้อ เตี๋ยวหมูก็เติมหมู เส้นมีความเหนียวนุ่มมากถ้าดูด้วยตา ชิมกันค่ะ เผ็ดเตี๋ยวเรือมันต้องเผ็ดอะเนาะ รสชาติได้กลิ่นหอมเครื่องเทศ หอมแบบน้ำซุปของเขา มีความครบรสอยู่นะ มีความเข้มข้นมากๆ ซึ่งจริงๆความเข้มข้นไม่เข้มข้นเนี่ยดิฉันว่าอยู่ที่แล้วแต่คนจะเติมน้ำมากน้อยขนาดไหน ให้เรียกว่าชอบที่สุดในนี้นะ รู้สึกชอบความหนึบของเส้นนะมันเหนียวอะดิอะ อืมแล้วก็รสชาติเขาอะเรารู้สึกว่ามันไม่ได้เหมือนก๋วยเตี๋ยวเรือที่อื่น ก็สำหรับอันนี้นะคะ เต็มสิบขออนุญาตให้เก้าเพราะว่าเผ็ดถามว่าอร่อยไหมอร่อยมาก ถ้าได้เติมเนื้อสัตว์เข้าไปอะน่าจะแบบ perfect มากเหมือนอารมณ์เนื้อตุ๋นแบบหมูตุ๋นอะไรอย่างเงี้ยมันน่าจะอร่อยยิ่งขึ้นไปต่อค่ะ เมนูต่อไปนะคะนั่นก็คือหมูยอเยาวภาค่ะสำหรับหมูยอร้านเขานะคะก็คือบอกมาเลยว่าใบตองที่ห่อนะคะก็คือเป็นแบบใบตองแบบยวนแท้ๆไม่มีแป้งมีแต่หมูล้วนๆเราได้มาสองแบบอันหนึ่งก็คือหมูล้วนกับอีกอันหนึ่งคือฉันไม่แคร์ค่ะฉันชอบหนังหมูค่ะเราจะมาลองกินกันดูนะคะว่ารสชาติจะเป็นอย่างไรแล้วมันมีแป้งไม่มีแป้งจริงหรือเปล่าเอาแบบเนื้อล้วนก่อนละกันเพราะว่าฉันว่าอันเนี้ยมันน่าจะอร่อยกว่ากินแบบเปล่าๆก่อนยังไม่จิ้มอะไรนะคะ ไม่จิ้มอร่อยกว่าจิ้มเปล่าๆอร่อยมากไม่รู้จะพูดอะไรอ่ะพูดได้คำเดียวนะอร่อย texture มีความเด้งสู้ลิ้นน่าเป็นกลิ่นหอมของใบตองที่ห่อผสมกับกลิ่นหอมของเครื่องเทศแทรกตัวอยู่ในแบบหมูยออะเนื้อเนียนด้วยเขาทำหมูยออร่อยขนาดนี้ได้ไงวะคาดหวังแล้วนะว่าอันนี้คือต้องแบบมากกว่าแล้วนะอันเนี้ย อืม อร่อยมากอันนี้เด้งกว่าพอมีหนังหมูใดๆมันคือแบบมันมีอะไรให้เคี้ยวเยอะขึ้นแล้วมันหอมกว่าเดิมอ่ะ ถ้าเอาอันนี้มาไว้หน้าทีวีนะหมดเต็มสิบ เอาไป ยี่สิบไม่เล่นเฮ้ยมันอร่อยอ่ะอร่อยมากหมูยอเยาวภาอร่อยมากได้มาตอนโปรโมชั่นซื้อมาตอนโปรโมชั่นพอดีสามร้อยเก้าสิบบาทสองแถมหนึ่งคุ้มมากเพราะว่ามันใหญ่มากนะเธออร่อยจริงๆต้องลองค่ะ เมนูที่เราจะรีวิวอันต่อไปนางคือข้าวโพดทอด crispy corn นะคะ อันนี้ก็คือเป็นแบบทอดกรอบรส original ตรามิสตรีมน้องนางมีราคาอยู่ที่ถุงละหนึ่งร้อยห้าสิบบาทนะจ๊ะ อู้กลิ่นให้อารมณ์แบบคอนเน่กับ corn puff หน้าตาของน้องก็คือ อี หน้าตาคือหนึ่งอันมีตะอี เล็กจิ๋ว อืมกรอบมาก รสชาติเหมือนกินคอนเน่ เป็นขนมที่เอาไปกินในห้องเรียนไม่ได้นะ อยู่หลังสุดอาจารย์ยังได้ยินอ่ะ อร่อยอะกรอบสมคำล่ำลือ รสชาติอารมณ์เหมือนกินคอนเน่ที่กรอบกว่ามี texture ใดๆมากกว่า มีความเค็มแล้วก็มีความหอมแบบข้าวโพดอ่ะ หอมเหมือนคล้ายๆป๊อปคอร์นอะไรแบบเนี้ย เปล่านะคะคุณหนูไม่ได้ทำอะไร นอกจาก original แล้วเขายังมีรสชาติอื่นๆอีกมากมาย ไม่ว่าจะเป็นพิซซ่าชีสบาร์บีคิว มีรสชาติต้มยำด้วย เต็มสิบให้สิบไม่หัก ไม่มีอะไรไม่ดีเลยสำหรับน้องคนนี้ เข้าใจแหละว่าทำไมคนถึงรีวิวกันเยอะใน TikTok นะคะ เพราะว่ามันอร่อยจริงๆจ้า ผักกรอบพรีเมียมของตุกกี้ค่ะ แต่ไม่ใช่ตุกกี้ชิงร้อยนะคะ เจ้าของร้านเขาชื่อตุกกี้ค่ะ มันพรีเมียมจนถึงขั้นว่าเราซื้อมาในราคา สี่ร้อยแปดสิบ บาท จากราคาโปรโมชั่นแล้วนะคะ เพราะว่าจริงๆแล้วราคาเขาขายกันอยู่ที่ หนึ่งพัน บาทเลยค่ะทุกคน ถามว่าถุงใหญ่ไหมก็คือใหญ่ ก็ดูแล้วมีผักเยอะแยะมากมาย จะเป็นเยี่ยงไรเราต้องลองนะคะ อันนี้ก็คือการทำผักกรอบแบบนี้มาให้กินเหมาะมากสำหรับคนที่ไม่กินผัก แต่ว่าพอเอามาแบบอบแห้งแบบนี้แล้ว มันจะมีความเป็นขนมมากขึ้น เยอะมาก นี่ไม่ใช่แค่ผักอย่างเดียวนะเนี่ย จริงๆเขามีผลไม้ด้วยนะคะ เพราะว่าเขามีกล้วยด้วยนะคะ แล้วก็มีแครอท มี เห็ดถั่วฝักยาวหัวไชเท้าใหญ่ขนาดนี้เหรอ ว้าว อ่ะ มาลองดูแล้วกันนะคะ ว่ารสชาติจะเป็นอย่างไรนะคะ เอาสิ่งที่เรารู้สึกว่าคุ้นเคยก่อนละกันเนาะ สิ่งที่คุ้นเคยก็คือถั่วฝักยาวละกัน เพราะว่าเป็นคนชอบกินถั่วฝักยาวมาก หวานขึ้นว่ะ รสชาติมันหวานขึ้นแปลกมากเลย เพราะปกติถั่วฝักยาวมันไม่ใช่รสชาติแบบนี้ ปิดรูทค่ะ เออมันเหมือนกินเป็นขนมอ่ะ มันหวานว่ะ ไม่คุ้นไม่ชินเลยค่ะ แครอทค่ะ อืม เหมือนรู้สึกว่าทุกอันมันหวานขึ้นอะหรือว่ามันเป็นปกติของผักที่แบบว่าพอเอาไปอบกรอบแล้วมันจะแบบกลายเป็นว่าน้ำตาลที่อยู่ในผักมันก็เลยโผล่ออกมามากขึ้นอะไรอย่างงี้หรือเปล่าวะ นี่หัวไชเท้าใช่ปะ อืมรู้สึกว่าเหมือนทุกวันมันหวานขึ้น มันก็เลยอาจจะเหมาะไงสำหรับคนที่ไม่ได้ชอบกินผักสดเป็นทุนเดิมหรือแบบผักที่ยังมีความเป็นผักอยู่สูงอะไรเงี้ยพอมันเป็นอันนี้แล้วรู้สึกว่าเหมือนไม่ได้กินผักอยู่อ่ะความรู้สึกเหมือนแบบ เออกินขนมเล่นอะไรเงี้ยไหนมีอะไรอีกกล้วยปกติเป็นสิ่งที่หวานอยู่แล้วจะมาดูกันนะคะว่ามันหวานขึ้นไหม อืมหวานขึ้นเฮ้ยกล้วยกลิ่นหอมมากเลยอะเหมือนอารมณ์แบบกล้วยตากอะไรเงี้ยน่าจะคล้ายๆอย่างที่เราบอกตอนที่เรากินสตรอเบอรี่ freeze dry อะว่าพอกินปุ๊บมันก็จะมีความรู้สึกรู้สึกว่ามันก็คือเป็นรสชาติผลไม้นั่นแหละแต่ว่ามันจะเข้มข้นขึ้นขนุนอะเรามาชิมขนุนบ้าง อืมกลิ่นก็จะแบบแรงขึ้นมาเห็ดนะคะ โหกลิ่นแบบ อย่างเงี้ยเอ้ยเห็ดมันแปลกดีว่ะไม่เคยกินเห็ดแล้วรู้สึกว่าตัวเองกินเห็ดขนาดเนี้ยความกรอบต้องยอมอันนี้เต็มสิบก็คือให้สิบละค่ะเพราะว่าคือทำให้มันกินง่ายขึ้นนะคะแล้วก็ความกรอบแบบกราบเลยอะ <laughs> ไปต่อ เยลลี่ลูกโลกแบบ freeze dry ก็คือครั้งที่แล้วเรากินกันไปแล้วนะสตรอเบอรี่ freeze dry โยเกิร์ต freeze dry เฮ้ยโลกใบนี้มีการแบบเอาเยลลี่มา freeze dry อีกทีนึงออกมาเป็นน้องคนนี้ค่ะกินแบบว่า ผลไม้มากอันนี้ราคาเจ็ดสิบเก้าบาทนะคะได้มาทั้งหมดสามลูกนะคะกรอบแน่นอนค่ะ เยลลี่ freeze dry เรากินมาจนจะถึงแกนกลางโลกแล้วนะคะ อือหือ เราเจอลาวาแล้วค่ะหวานมากเลยตอนเนี้ย เด็กกินคงชอบสำหรับตัวนี้หอมนะหอมมากหอมผลไม้แบบสุดๆเลยนะคะข้างในก็คือจะเป็นไส้สตรอเบอรี่แบบนี้นะคะกินไปสองคำแรกโอเคพยายามจะกินให้หมดรู้สึกว่าติดฟันไปเรื่อยๆโอ้ my god มันหวานมากอย่างที่บอกว่าพอมัน freeze dry แล้วไม่รู้ทำไมรสชาติทุกอย่างมันจะเด่นขึ้นมาทันทีอะไรอย่างเงี้ยแต่ส่วนตัวเราเรารู้สึกว่าแอบหวานไปนิดนึงเพราะฉะนั้นก็ขออนุญาตให้สักเก้าแล้วกันนะคะเก้าเต็มสิบนะคะหักที่ว่าเออเราว่ามันหวานไปสำหรับผู้ใหญ่อย่างเราดีค่ะไปต่อดีกว่า สำหรับอันต่อไปมันคือการลองมาแก้ตัวกันดูลองมาดูกันอีกสักทีหนึ่งนะคะว่าจะสามารถเปลี่ยนใจดิฉันได้ไหมก็คือคราวที่แล้วนะคะเรารีวิวตัว peanut butter ของภาวินีไปใช่ไหมแล้วตอนนั้นมันก็คือเป็นรสถั่วแบบถั่วล้วนถั่วแบบทั่วถั่วแล้วเราก็พูดไปตั้งแต่แรกเลยว่าเป็นคนไม่กินเลยสำหรับ peanut butter เพราะว่าไม่ get ความอร่อยอะไรอย่างเงี้ยนะตอนนั้นก็ไม่ได้ให้คะแนนไปอย่างที่บอกเพราะว่ามัน based on ความไม่ชอบของเราเรารู้สึกว่าถ้าเราให้คะแนนมันจะไม่แฟร์กับเขาเลยเราก็เลยเจอว่าคอมเมนต์เขียนมาเยอะมากว่าไม่ชอบ peanut butter เหมือนกันแต่ถ้าเกิดว่าคุณส้มลองเปลี่ยนเป็นสูตรเนี้ยรับรองว่าชอบเอ้ยเพิ่งรู้ว่าเขามีสูตรช็อกโกแลตด้วยนะคะเพราะฉะนั้นจะไม่ลองได้อย่างไรเพราะว่าดิฉันเป็นมนุษย์ผู้ชอบช็อกโกแลตและเฮเซลนัทได้สั่งมาสองแบบนะคะตัวนี้จะเป็น ภาวินี nut butter เป็นช็อกโกแลตเมสอันนี้นะคะ ก็น่าจะเป็นแบบเนื้อเนียนๆนะคะ ส่วนอันนี้จะเป็น chunky ช็อกโกแลตก็คือจะเป็นอันที่มีแบบ texture มีอะไรให้เราได้เคี้ยวด้วยนะคะ คือสั่งมาคล้ายกันเลยกับคราวที่แล้วเพียงแต่ว่าเปลี่ยนเป็นสูตรช็อกโกแลตนั่นเองตื่นเต้นจังเลย เอาแบบเนื้อเนียนนุ่มก่อนนะคะว้าวกลิ่นยังมีความถั่วที่ค่อนข้างรุนแรงเหมือนกันแต่ว่าเนื้อหน้าตาดูดี มาลองดูสำหรับเนื้อนี้นะคะอุ้ยดูสวยอ่ะแต่ว่ากลิ่นมันยังลิสงอยู่นะหนึ่งสองสาม อืม texture ความติดเพดานปากข้างบนอะยังคล้ายๆเดิม มันกินง่ายขึ้นสำหรับเราจริงๆว่ะ คือเราไม่ได้พูดว่าหืมอร่อยแบบถูกใจเหมือนนูเทลล่าเลย อะไรแบบเนี้ยไม่ได้ขนาดนั้นแต่ถามว่ามันทำให้เรากิน peanut butter ได้ไหม ถ้าเป็นรสเนี้ยฉันกินได้ ตามที่คอมเมนต์บอกเลยว่ามันจะกินง่ายขึ้น ซึ่งมันกินง่ายขึ้นจริง มาที่อีกสูตรหนึ่งละกัน chunky not only ถั่วลิสง but you have almond too นะคะ and you have ถั่วลิสง and everything ชิมแบบ chunky กันบ้าง อืม มันกินง่ายขึ้นอ่ะ ขนาดว่านี่คือเคี้ยวถั่วอยู่เลยนะเนี่ย อืม อยู่ดีก็หยุดกินไม่ได้เลย คุณภาวินีคะ ไม่ว่าคุณจะเป็นใคร คุณสามารถเปลี่ยนความรู้สึกของคนที่ไม่กิน peanut butter ได้ค่ะคุณเก่งมากจริงๆอ่ะ เชื่อว่าถ้าเรากินแบบนี้ต่อไปเรื่อยๆ เราอาจจะค่อยๆ เปลี่ยนความคิดหรือเปลี่ยนความเชื่อตัวเองต่อ peanut butter ได้มากขึ้น แล้วสุดท้ายเราอาจจะสามารถกิน peanut butter แบบที่มัน clean ไปเลยได้ ส่วนตัวก็คือเจ้าตัวสูตร chunky อ่ะจะติดเพดานปากน้อยกว่า แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นดันรู้สึกชอบสูตรที่ติดเพดานปากมากกว่า แบบรู้สึกว่าด้วยเนื้อ smooth ของมันอะไรเงี้ยทำให้เรากินง่ายด้วยมั้ง รอบนี้ขอให้คะแนนได้แล้วนะคะ ให้เก้าเต็มสิบค่ะ เฮ้ยเรารู้สึกว่าเออ peanut butter ก็ไม่แย่นะอย่างเงี้ยอุ้ย happy ขอบคุณที่ทำมันขึ้นมานะคะ เมนูต่อไปนะคะมาที่ของหวานกันนะจ๊ะ ก็จะเป็นบราวนี่คุณลุงนะคะ ซึ่งในวันนี้เราสั่งมาเป็น สอง รสชาตินั่นก็คือบราวนี่ช็อกโกแลตและอีกอันหนึงคือน้องเป็นมัทฉะนั่นเองค่ะ ราคาของสองอันนี้นะคะ ถ้าเป็นช็อกโกแลตเนี่ยอยู่ที่ราคา ห้าสิบ บาท ส่วนมัทฉะจะอยู่ที่ราคา หกสิบ บาทนั่นเอง อยากจะบอกว่าเฮ้ยกลิ่นมันแบบชัดมาก มาจ้ามาฉากับช็อกโกแลตช็อกโกแลต แต่หน้าตาคือน่ากินมาก แค่มองอ่ะ ก็รู้สึกได้ว่าต้องมีความแบบหนึบหนับในปากแน่ๆเลยอ่ะ original วิธีกินนะคะ คือควรจะเอาน้องเขานะคะ ไปอุ่นในไมโครเวฟประมาณ ยี่สิบถึงสามสิบ วิอะไรประมาณนี้ให้เขามีความอุ่น ชิมกันเลยดีกว่านะครับผม มา อืม เนื้อไม่ได้หนึบเท่าที่คิดไว้ แต่ว่าอร่อย นี่คือมีความเข้มข้นของน้องนางช็อกโกแลต อืม น้องเป็นบราวนี่ที่แบบภายนอกมีความแบบแอบกรอบนิดนึงอะแต่กลิ่นก็คือแบบ เฮ้ย แต่กลเป็นช็อกโกแลตจริงว่ะ มันดูรู้สึกได้ว่ามันเข้มข้นอะ อืมช็อกโกแลตหอมมากนะคะต่อไปค่ะก็จะเป็นรสมัทฉะนะคะคือที่ตอนแรกเรารู้สึกว่าเฮ้ยมันต้องหนึบแน่เลยไม่ใช่อะไรเพราะเนี่ยเห็นปะตรงเนี้ยเรารู้สึกว่าเฮ้ยตรงนี้มันจะต้องหนึบแน่เลยมันดูมีความแบบเบียดกันอยู่อ่ะ อืมแล้วอันนี้หนึบกว่าว่ะหอมมัทฉะมากใครเป็นสายแบบชาเขียวนมอ่ะน่าจะชอบนะ ทั้งคู่เป็นบราวนี่ที่หอมมาก texture ถือว่าใช้ได้ เพราะฉะนั้นนะคะขออนุญาตให้ที่ แปดจุดห้า ละกันค่ะ เพราะว่าส่วนตัวก็ยังแอบรู้สึกว่าหวานไปหน่อย แต่ชอบในความที่กินแล้วรู้สึกได้ว่ามันแบบเฮ้ยมันดูเข้มข้นกลิ่นมันดูแบบ intense ดีแบบกลิ่นมันดูตะโกนรู้เลยว่าแบบกินอะไรอยู่ แล้วก็ texture ก็ชอบนะคะ แต่ว่าถ้ามันหนึบกว่านี้ก็จะชอบมากกว่านี้ด้วยเช่นเดียวกันนะคะ เมนูต่อไปของเราไม่ตลกเลยอ่ะเฮ้ยมะขาม อันนี้คือมะขามไฮโซที่ไม่มีมะขามงงไหมเอ่ยน้องๆอธิบายมาว่ามันคือยี่ห้อ ชื่อว่ามะขามไฮโซนะคะแต่ว่าน้องนางเนี่ยก็คือทำมาจากเหมือนแบบแป้งเวียดนามแป้งยวนใดๆปรุงรสและไม่ใช่แค่ตาสีตาสาอยู่ดีไปซื้อแล้วก็จะจิบเข้าปากแล้วก็กินเลยเขามีวิธีกินอยู่วิธีกินของเขาเขาบอกไว้ว่าให้เขย่าขวดนะคะเป็นเวลาสิบวินาทีค่ะแล้วพับเป็นชิ้นเล็กๆแบบพอดีคำจากนั้นเนี่ยเข้าปากสิบห้าวินาทีและอย่าเคี้ยวค่ะผ่านไปสิบห้าวินาทีปุ๊บค่อยเคี้ยวแล้วจะได้รับความอร่อยแบบ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ เขาบอกว่ากรุณาทำตามด้วยนะคนไฮโซก็ชอบกินกันเฮ้ยเราควรจะลองกินแบบคนไม่ไฮโซก่อนไหมแบบคนไม่รู้แบบไม่ได้อ่านนี่นะคะ อู้มีกุ้งด้วยนะแบบกุ้งแห้งนะคะผมว่าไม่ทำตามเขาอืมแต่จริงๆรสชาติมันอร่อยนะตอนแรกบายก่อนพยายามแล้วที่จะไม่กินตามเขาอย่าเรียกว่ามันกินแล้วมันไม่อร่อยอย่าเรียกว่าอย่างนั้นเรียกว่ามันกินไม่ได้งั้นเราจะมากินตามเขาแล้วนะ นี่นะคะเขาบอกว่าให้พับ ให้มันได้พอดีคำ จับเวลาปะ
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ดสิบสองสิบสามสิบสี่สิบห้า
อืมเริ่มเคี้ยวได้แล้วแต่มันยังไม่ได้กรอบนะเพราะมันน้องมันหยุ่นลงไปแล้วอะอืมมันเผ็ดอะแม่ เผ็ดค่ะฉันคงไม่ใช่คนไฮโซสินะคนไม่กินเผ็ดน่าจะกินยากแต่ถามว่าอร่อยไหมถ้าตัดรสเผ็ดออกไปอะนัวนะแต่พออมไปนานๆอะความเผ็ดมันทวีไงอร่อยแบบร้อยเปอร์เซ็นต์เผ็ดแบบร้อยเปอร์เซ็นต์พี่โจ๊กกินหน่อยอยากให้พี่โจ๊กชิมอ่ะอมไว้ เคี้ยวได้ค่ะเป็นไงเผ็ดปะ
แต่ว่าอย่างนี้ถือว่าไม่เผ็ดเฉยๆ ตอนแรกๆเคี้ยวเหมือนเคี้ยวกระดาษ แต่พอกินไปกินมาเรื่อยๆ
อืม
พอมันเริ่มแบบเหมือนละลายในปากนิดนึงอ่ะให้มันนุ่มนิดนึงเออก็โอเคอร่อยดี
อืม อันนี้ให้คะแนนดิฉันขอให้เก้าค่ะเพราะว่าผิดที่ดิฉันเองกินเผ็ดมากไม่ค่อยได้ก็เลยรู้สึกว่าอันเนี้ยเผ็ดเกินเราไปนิดนึงแต่ถ้าแบบอย่างพี่โจ๊กอย่างพี่โจ๊กบอกว่ากินได้ไม่เผ็ดถ้าเทียบนะคะดิฉันเป็นคนกินเผ็ดส้มตำประมาณพริกสามเม็ดอันนี้คือส้มมารีนะคะเพราะฉะนั้นเอาอันเนี้ยเป็นตัววัดกับคุณได้เลยค่ะว่าปกติคุณคุณกินแบบเผ็ดมากกว่าสามเม็ดหรือเปล่าหรือกินแบบน้อยกว่านั้นหรือเปล่าหรือเท่าๆเราหรือเปล่าก็คิดว่าลิ้นเราก็น่าจะใกล้ๆกันซึ่งอร่อยมากเลยแต่ว่าถ้าทำสูตรแบบเผ็ดน้อยมามันน่าจะดีนะ โอเค ก็ทั้งหมดทั้งมวลนี้นะคะ สิบสี่ อย่างนะคะที่เราได้รีวิวกันไปนะคะ ก็ขอบคุณทุกคนนะคะที่ให้การสนับสนุนกันมานะคะ ตั้งแต่แบบว่า อี พี หนึ่ง นะคะ มาจนถึง อี พี สอง ก็ขอบคุณมากๆเลยนะคะ ใครอยากจะดู อี พี สาม อีก ส้มยังขาดอะไรไปอีก คอมเมนต์มาบอกกันได้เลยนะคะ แนะนำกันมาได้เลยนะคะ ขอบคุณทุกๆคอมเมนต์ ขอบคุณทุกๆการไลค์ การแชร์ การดูทุกๆอย่างนะคะ ชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ให้กำลังใจนะคะ อย่าลืมกด subscribe แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งข้างๆนะคะ เวลามีคลิปใหม่ก็จะได้ไม่พลาดกันนะจ๊ะ แล้วก็เร็วๆนี้จะปล่อยเพลงแล้วนะคะ วันที่ สี่ เดือน สี่ ฝากไว้ล่วงหน้าแล้วกันนะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย